สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าหนึ่งจะมาชวนทำแซนด์วิชแฟนซีแบบเปิดหน้าค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาชวนทำแซนด์วิชหน้าตาตะมุตะมิน่ารักนะคะ เอาไว้หลอกขายบรรดาเด็กๆหรือวัยรุ่น อืม อันที่จริงหลอกขายวัยทำงานก็ได้ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะมีการแนะนำแพ็กเกจที่ใช้ การคำนวณต้นทุน การคำนวณกำไร แล้วในคลิปก็จะมีการแนะนำวัตถุดิบแล้วก็แหล่งวัตถุดิบด้วยนะคะ เดี๋ยวป้านะคะจะเขียนสารบัญไว้ให้ตรง description แล้วก็ตรงคอมเมนต์นะจ๊ะ คนที่สนใจหัวข้อไหนก็เลื่อนดูได้ในช่วงเวลาที่ป้าเขียนไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องดูทั้งคลิปนะ เพราะว่าป้าพูดมากค่ะ แซนด์วิชที่เห็นวันนี้นะคะ เราจะใช้ขนมปังหนึ่งแผ่นแล้วก็ตกแต่งหน้าตาของมันด้วยฟิลลิ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าเนาะ วัตถุดิบหลักในวันนี้แน่นอนค่ะ ขนมปังแผ่นวันนี้ค่ะ ป้าใช้ขนมปังแผ่นของฟาร์มเฮาส์ ขนมปังแผ่นฟาร์มเฮาส์นะคะ ราคาปกติเขาจะอยู่ที่ถ้าห่อใหญ่นะ ยี่สิบ แผ่น สามสิบหก บาทค่ะแต่บางช่วงเขาก็จะมีโปรลดราคาเหลือ สามสิบสี่ บาท อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นทุนขนมปังก่อนเลยนะคะ คิดจากราคาปกติแล้วกัน ยี่สิบ แผ่น สามสิบหก บาทก็ตกแผ่นละ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ ในกรณีที่เราเอาหัวท้ายขนมปังไปทำเมนูอื่นๆได้อะนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทิ้งหัวท้ายมันก็จะเหลือ สิบแปด แผ่นค่ะราคา สามสิบหก บาทก็จะตกแผ่นละ สอง บาท ส่วนตัวของป้าเองเนี่ย ส่วนใหญ่หัวท้ายขนมปังป้าไม่ค่อยได้ทิ้งหรอกค่ะ มันมีเมนูที่เอาไปทำได้เยอะมากๆเลยนะ เช่นปังป๊อปคาราเมล หรือว่าบรรดาขนมปังทอดอะค่ะ ใส่ฟิลลิ่งแล้วก็เอาไปทอดพวกนี้ก็ใช้หัวท้ายได้ไม่ต้องทิ้งให้มันเสียดาย เดี๋ยวท้ายคลิปป้าจะใส่ลิงก์ของตัววิธีการทำปังป๊อปคาราเมลแล้วก็ตัวขนมปังทอดสอดไส้ฟิลลิ่งไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจเลื่อนไปดูท้ายคลิปได้เลยค่ะ วัตถุดิบตัวถัดมาค่ะ คือฟิลลิ่งรสต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของ Best Food เนี่ย หนึ่งถุง เก้าร้อย กรัม ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ ราคานี้ซื้อจากแมคโครนะคะ หรือว่าตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่เขาก็มีขายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไปซื้อที่แมคโครเนี่ยเขาก็จะมียี่ห้อเซฟแพ็คด้วยซึ่งถูกกว่านิดนึง อย่างเช่นถ้าเป็นห่อใหญ่ของเซฟแพ็คนะคะ สองกิโล ต้นทุนก็จะอยู่ที่ สองกิโลหกสิบ บาท ก็เท่ากับโลละ สามสิบ บาท มีหลายรสให้เลือกนะคะ แต่บางรสก็จะมีราคาที่สูงกว่าเล็กน้อยนะ อย่างเช่นรสช็อกโกแลตเนี่ยเขาก็จะแพงกว่านิดหน่อย ก่อนลงมือทำนะคะ เอาถุงแกงมาตัดปลายค่ะ แล้วใส่หัวบีบลงไปแบบนี้ จากนั้นเติมฟิลลิ่งลงไปในถุงแกงค่ะ เอาไว้สำหรับร่างรูปบนขนมปังก่อน ลองบีบดูบนกระดาษทิชชู่ก่อนก็ได้นะว่าเส้นออกมาคมไหม จริงๆไม่ใช้หัวบีบก็ได้ เอาถุงแกงมาใส่ฟิลลิ่งลงไปแล้วก็ตัดรูเล็กๆแล้วก็บีบได้เหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อหัวบีบ แต่ว่าถ้ามือใหม่เนี่ย การใช้หัวบีบมันจะช่วยควบคุมเส้นที่ออกมาได้ดีกว่า เดี๋ยวรูปหลังๆท้ายคลิปเดี๋ยวป้าใช้แบบไม่ใส่หัวบีบให้ดูด้วยนะคะ เผื่อใครไม่มีจะได้ไม่ต้องตกใจทำได้เหมือนกัน หัวบีบสั่งซื้อได้ออนไลน์นะคะ search เลยค่ะหัวบีบ หรือว่าจะไปซื้อที่ร้านที่เขาขายพวกวัตถุดิบสำหรับทำเบเกอรี่นะคะ ราคาหัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ในการทำเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาขนมปังมาหนึ่งแผ่น ใช้ฟิลลิ่งรสช็อกโกแลตค่ะ บีบเป็นเส้นไว้ก่อน อยากได้อะไรก็วาดลงไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีฝีมือทางด้านศิลปะวาดรูปออกมาต้องเละแน่ๆเลย ดูป้าสิสวยที่ไหนล่ะก็ไม่ใช่สวย เดี๋ยวลงสีไปมันก็สวยเองค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจนะ เราสามารถใช้ พิมพ์กดคุกกี้ค่ะ มากดให้ขนมปังเป็นรอยก่อนแล้วเราวาดตามรอยก็ได้เดี๋ยวคลิปนี้จะมีการทำแบบใช้ตัวกดคุกกี้กดทำรอยให้ดูด้วยนะคะ พอร่างเส้นเสร็จเราก็เอาฟิลลิ่งสีต่างๆค่ะ วาดลงไปเลย หลังจากลงฟิลลิ่งสีต่างๆแล้วนะคะ อาจจะวาดทับอีกรอบหนึ่งด้วยฟิลลิ่งรสช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ให้ภาพมันดูเด่นชัดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วลายที่หนึ่งแบบไม่ใช้พิมพ์ ถัดมาค่ะ ถ้าเกิดว่าจะทำขายเด็กๆ หรือขายวัยรุ่นวัยที่เขากำลัง in love นะคะ ลองทำลายที่มันแบบว่าเป็นคู่กันดูค่ะ เพราะว่าแทนที่เขาจะซื้อแผ่นเดียวเนี่ย บางทีเขาเห็นลายที่เป็นคู่กันน่ะ เขาก็อาจจะซื้อทีละสองแผ่นก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาก็อาจจะแบบ อุ๊ย ซื้อไปให้แฟนดีกว่า ซื้อไปให้เพื่อนดีกว่า อะไรแบบนี้ อย่างอันนี้นะ เดี๋ยวป้าจะทำลายที่มันเป็นคู่กันนะ คือเป็นผู้ชายกับผู้หญิง แล้วก็ใส่เสื้อคู่กันด้วย สีเสื้อลายเสื้อให้มันเหมือนกันไง มันจะได้โดนใจพวกที่กำลัง in love พอเราวาดรูปต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งนะที่ป้าอยากจะให้ทำก็คือเขียนข้อความต่างๆลงไปค่ะ ข้อความที่คิดว่ามันจะโดนใจวัยรุ่น มันจะเห็นปุ๊บแล้วมันจี๊ด ฉันต้องซื้อชิ้นนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะ สรรพนามที่คนที่เป็นแฟนกันชอบเรียกกันคืออะไรบ้าง อ้วนอย่างนี้ แม่บางทีป้าได้ยินเราก็สะเทือนใจนะคะดูดูแล้วคนที่ถูกเรียกว่าอ้วนเนี่ย ตัวน่าจะสักครึ่งหนึ่งของป้ามั้ง ส่องกระจกแล้วก็คิด เออ ถ้าอย่างนั้นแฟนฉันก็คงจะเรียกฉันว่าช้างน้ำละมั้งนะ ก็ถึงเราจะมีความริษยาหรือความหมั่นไส้อยู่ลึกๆในใจอะนะคะ เราก็กั้นหายใจแล้วเขียนไปแล้วกันค่ะ อ้วน หมูตอน ตัวเล็ก จุกกระดุย อะไรก็เขียนไปเถอะค่ะ ที่มันคิดว่า อื้อหือ มันจิ๊ดจ๊าด จิ๊ดจ๊าด โดนใจคนซื้อ ท่องไว้ค่ะ เพื่อเงิน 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 เก็บความขี้อิจฉาตาร้อนไว้ข้างในค่ะ เติมแก้มด้วยสีแดงนิดนึงนะคะ ให้เขาดูแบบว่ามุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งขึ้นนะ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฟิลลิ่งที่ป้าใช้วันนี้เนี่ยมีแค่สี่สีเท่านั้นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีตังค์ซื้อแค่นี้ ใจจริงอยากได้สีม่วง อยากได้สีส้มอีกนะ เดี๋ยวเก็บตังค์อีกแป๊บนึงก่อน ถ้าเมื่อไหร่เห็นสีม่วงสีส้มในคลิปแปลว่าป้ารวยแล้ว ไม่ใช่ สิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากทำขายจริงๆ มันก็ลงทุนไม่เยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อไซส์ เก้าร้อย กรัมของ Best Food สี่สีก็ไม่เกิน สองร้อย อะเห็นไหม บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยฉันไม่มีหัวทางด้านศิลปะ วาดลิงเป็นหมาวาดหมาเป็นคนวาดคนเป็นแมว ไม่ต้องซีเรียสดูป้าวาดสิมันยากที่ไหนล่ะ ก็ลายเส้นปกติธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่ยากเลย ถ้าเกิดว่าใครกลัวจะวาดแล้วไม่สวยเนี่ย ก็ลองหัดวาดบนเขียง บนจาน บนกระดาษทิชชู่อะไรก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องวาดลงขนมปังจะได้ไม่ต้องเสียขนมปังไง เนี่ยคำหนึ่งที่ได้ยินแล้วก็คันกระยิบกระยิบนะ เด็กดื้อ เรียกแฟนตัวเองว่าเด็กดื้ออย่างเงี้ย ไอ้อ้วน ไอ้ดื้อโอ้ยจะรักกันไปไหน จะมุ้งมิ้งกันไปไหน อิจฉา แต่ในฐานะแม่ค้าค่ะ อย่างที่บอกเก็บความอิจฉาริษยาไว้ในใจนะคะ วาดวาดไปเถอะได้ตังท่องไว้ เรียบร้อยเสร็จละค่ะ คู่ที่หนึ่ง วางขายคู่กันเห็นไหม ใครจะอดใจไม่ซื้อไหวล่ะ พวกที่ in love ทั้งหลาย โอ้โอ้โอ้ อันนี้ป้าไม่ได้สกปรกนะคะ ขนมวางอยู่บนกระดาษรอง ไม่ได้สัมผัสพื้นโดยตรง ถึงจะสัมผัสพื้น อันนี้พื้นของป้านะคะ มีการเช็ดล้างทำความสะอาดมาเป็นอย่างดีค่ะ ไม่สกปรกแน่นอน
มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทุกครั้งนะคะ เดี๋ยววันหลังถ่ายให้ดูว่าใช้แบบไหน
ทำกินยังไงก็ทำขายแบบนั้นค่ะ
ไอ้เจ้าพื้นไม้สีฟ้าๆที่เห็นในคลิปเนี่ย มันเอาไว้สำหรับทำอาหารอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ไปปูนั่ง ไม่ได้ไปปูนอน เชื่อป้าเถอะ ป้าไม่ได้สกปรก
ป้าเนี่ยเป็นคนสะอาดบอกได้เลย เพราะว่าป้าเนี่ยอาบน้ำทุกอาทิตย์ อ่ะ ไร้สาระอีกแล้ว เดี๋ยวถัดมานะคะ ป้าจะสอนการทำโดยการใช้พิมพ์กดคุกกี้ กดลายบนขนมปังค่ะ เผื่อใครที่กำลังกังวลใจว่าเรียนศิลปะทีไรก็ได้เกรดศูนย์ทุกทีนะคะ ก็ไปซื้อพิมพ์กดคุกกี้แบบนี้มาใช้ได้ค่ะ
พิมพ์พวกนี้นะคะ มีขายตามร้านวัตถุดิบทำขนมร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะ search ได้เลยนะคะใน Lazada Shopee หรือตามเพจ Facebook ค่ะ ตัวกดคุกกี้ราคาเซตหนึ่งเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทหรอกค่ะ หรือว่าตามไดโซะเขาก็มีหลายแบบหลายลายให้เลือกเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำขายป้าขอเน้นย้ำนะคะ หลีกเลี่ยงพวกลายลิขสิทธิ์ต่างๆค่ะ เช่นบรรดาคิตตี้โดเรมอนชินจังอะไรพวกนี้ที่มันเป็นตัวการ์ตูนที่มีลิขสิทธิ์หลีกเลี่ยงนะคะ จริงๆไอ้เจ้าหมีที่ป้าวาดนี่ก็คือลายลิขสิทธิ์นะคะ ทำขายไม่ได้แต่ว่าทำกินเองทำแจกเนี่ยได้อยู่ อันนี้ป้ามาถ่ายทำคลิปให้ดูเฉยๆนะ ป้าไม่ได้เอาไปขายใคร เหมือนเดิมค่ะ ไอ้เจ้าหมีนี่นะ วาดเฉยๆมันก็ดูไม่กรี๊ดกราด ก็วาดให้มันเป็นคู่ซะหมีผู้หญิงกับหมีผู้ชายอย่างนี้ เขียนคำจี๊ดๆลงไปซะหน่อย my boy my girl my love my อะไรก็ว่าไปค่ะ วาดให้มันเห็นเด่นชัดนะคะ ว่าอันไหนผู้หญิงอันไหนผู้ชายผู้หญิงก็ติดโบให้เขาซะหน่อย ถ้าผู้ชายก็อาจจะเพิ่มเน็กไทลงไปนิดนึง เหมือนไหมอ่ะ เหมือนไม่เหมือนก็เหมือนแหละนะ พิมพ์กดคุกกี้เขาก็มีหลายลายหลายแบบมากเลยนะคะ เลือกดูอย่างอันนี้วัยรุ่นเขาก็ฮิตกันนะ อุ๋งอุ๋ง มันเป็นแมวน้ำนี่แหละ อะไรก็ไม่รู้ได้ยินเด็กแถวบ้านพูดกันอุ๋ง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 อะ อุ๋งก็อุ๋ง เขาฮิตอะไรกันเขาพูดอะไรกันทำไปเถอะค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจก็ตาม มาถึงขั้นตอนการแพ็คนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ป้าก็ไม่ได้ทำขายใครหรอกค่ะ ทำกินเองที่บ้านนี่แหละ เอาถุงแกงมา อันนี้เป็นถุงแกงขนาด ห้าคูณแปด นิ้วนะคะ ตัดตูดมันออก แล้วก็ไอ้ขอบสองฝั่งเนี้ยค่ะ ก็กรีดมันออกด้วย จากนั้นตัดแบ่งครึ่งค่ะ เราก็จะได้พลาสติกชิ้นสี่เหลี่ยมทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ นำเจ้าพลาสติกชิ้นที่ได้เนี่ย แปะลงบนหน้าขนมค่ะ เล็งให้ดีๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแปะลงไปแล้วเกิดจะเปลี่ยนใจยกขึ้นยกไม่ได้แล้วนะคะ หน้าเขาจะเละ แปะลงไปเสร็จนะ เอามือกดกดกดด้านบนลายของเขาด้วยค่ะ พลาสติกจะได้แนบกับหน้าขนมของเราไม่ขยับเขยื้อนง่าย เห็นขอบพลาสติกที่เกินออกมาไหมคะ เอากรรไกรนะคะ ตัดออกเพราะว่าบางทีเนี่ยนำไปใส่ถุงเลย
ค่ะ
เกิดว่าขอบเขาเนี่ยไปโดนกับข้างถุงอะค่ะ เขาก็จะเขยื้อน พอเขยื้อนปุ๊บหน้าขนมเราก็อาจจะเละได้นะ นำขนมบรรจุลงถุงขนาด ห้าคูณแปด นิ้วได้เลยค่ะ ไอตัวพลาสติก ไอตัวถุงแกงที่เอามาตัดแปะด้านบน ถ้าเกิดว่าใครมีไซส์เล็กกว่านี้ที่มันจะพอดีโดยที่ไม่ต้องมาตัดขอบอีกทีก็เอามาใช้แทนได้นะคะ พอดีบ้านป้ามันมีถุงไซส์นี้ไซส์เดียว อาจจะใส่กระดาษดอลลี่เข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความฟุ้งฟิ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ติดสกอตเทปที่ด้านหลังถุงนิดนึงแค่นี้ก็เสร็จแล้ว หรือถ้าเกิดว่าอยากจะใส่กล่องก็ใส่ได้นะคะ กล่องที่ป้าใช้ในวันนี้นะ จะเป็นกล่องเบอร์ เอช ที พี สิบเจ็ด ค่ะ ไปถามร้านที่เขาขายพวกบรรดาถุงพลาสติกกล่องพลาสติกนะคะ เขามีขายอยู่ค่ะ แพ็คหนึ่ง หนึ่งร้อยใบนะคะ ถ้าจำไม่ผิดแพ็คละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็ตกต้นทุนใบละหนึ่งบาทนะ อันนี้ป้าไม่ชัวร์ไปเช็คราคากันอีกทีนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะแตกต่างจากนี้ ถ้าใครไม่มีกระดาษดอลลี่ก็ใส่ลงไปเลยก็ได้ไม่ต้องรองกระดาษมันก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องห่วง ในส่วนของแพ็กเกจที่นำมาใช้นะคะ ปรับกันเองตามความเหมาะสมได้เลย จะใช้เป็นถาดโฟม จะใช้เป็นถาดกระดาษได้หมดนะคะ แล้วแต่สะดวกเลย สิ่งที่ป้านำเสนอในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่ได้บอกว่าให้ทำตามเป๊ะๆนะ เพราะบางคนค่ะ ความสะดวก ความชอบแตกต่างกันจะเลือกเอาที่เหมาะกับตัวเองนะ ในการใส่กล่องอะค่ะ ต้นทุนกล่องมันก็บาทนึงเนาะ แพงกว่าถุงพลาสติกเยอะเลย ป้าก็อยากจะแนะนำค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่กล่องแต่ไม่อยากจะขายถูกก็ลองเพิ่ม option ดูค่ะ เป็นการใช้ขนมปังสองแผ่นโดยใส่ไส้ตรงกลางค่ะ ตรงกลางเนี่ยเราจะใส่เป็นไส้ filling แล้วก็นำอีกแผ่นหนึ่งมาประกบ จากนั้นทำการวาดลวดลาย หรือว่าจะเพิ่มราคาขึ้นได้อีกค่ะ โดยการนำไส้มาใส่ตรงกลาง อย่างเช่นวันนี้ป้าจะใส่เป็นไส้ฝอยทองค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ ป้าจะคำนวณราคาต้นทุนให้ดูนะ ทั้งแบบใช้แผ่นเดียว ใช้สองแผ่นแบบมีไส้ filling ใช้สองแผ่นแบบมีไส้ filling และฝอยทองค่ะ จะได้พอมีไอเดียนะว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ดี เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่ม option ทา filling เสร็จก็ใส่ไส้ลงไป จะใช้เป็นแบบว่าเนย แล้วก็ใส่ลูกเกดใส่อะไรที่ชอบได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ นำขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาประกบค่ะ จากนั้นก็วาดรูปด้วย filling ได้เหมือนเดิมเลย อันนี้นะคะ ป้าไม่ได้ใช้หัวบีบเห็นไหมเอ่ย นำ filling ใส่ถุงแกงค่ะ แล้วก็ตัดปลายถุงแกงเป็นรูเล็กๆ เราก็ใช้วาดได้เหมือนหัวบีบนะ แต่ก็อย่างที่บอกตอนต้นนะ ที่แนะนำให้ใช้หัวบีบก่อนเนี่ย เพราะว่าบางทีมือใหม่ ใช้เป็นหัวบีบมันจะ control เส้นได้ง่ายกว่าเฉยๆจ้าวาดตกแต่งจนสาแก่ใจนะคะ จากนั้นก็นำมาใส่กล่องเบอร์เดิมได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูการคำนวณต้นทุนกันนะ เดี๋ยวจะคำนวณต้นทุนให้ดูทุกแบบเลย รวมถึงกำไรและราคาขายค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นทุน option แรกกันก่อนนะคะ กรณีขนมปังหนึ่งแผ่นแล้วก็ใส่กล่องพลาสติกให้ดูฮารุฮารา ขนมปังแผ่นละสองบาท อันนี้คิดแบบไม่ใช้หัวท้ายเลยนะคะ ฟิลลิ่ง ห้า กรัม ยี่สิบ สตางค์ อันนี้คิดจากฟิลลิ่ง เก้าร้อย กรัม สามสิบห้า บาทนะคะ ฟิลลิ่งจริงๆเนี่ยที่ป้าทำลองชั่งดูแล้วเนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณ สามถึงห้า กรัมแหละ แต่ละคนใช้ไม่เท่ากันหรอกค่ะ ขึ้นกับว่าวาดรูปเล็กใหญ่ถมเยอะถมน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เยอะใช้น้อยกว่านี้ก็ไปคำนวณใหม่เองนะคะ กระดาษดอลลี่ป้าใช้แบบในรูปนะคะ หนึ่งห่อ สองร้อยห้าสิบ แผ่น ห้าสิบห้า บาทค่ะ ซื้อจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่
ก็ตกแผ่นละ ยี่สิบสอง สตางค์ แต่ว่าใครจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็น ถ้าใครไม่ใช้ก็ลบต้นทุนตรงนี้ทิ้งไป กล่องพลาสติก หนึ่ง บาท รวมต้นทุนจะอยู่ที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ค่ะ ถ้าขายถูกหน่อยก็ขาย ห้า บาทจะได้กำไรชิ้นละ หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ คิดว่าคุ้มเหนื่อยไหมคะ ถ้าคุ้มเหนื่อยก็ลุยโลด ถ้าขาย สิบ บาท จริงๆป้าว่า สิบ บาทมันราคาสูงไปแหละ อันนี้คิดให้ดูเล่นๆนะ ขาย สิบ บาทก็จะได้กำไร หกบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ เอาล่ะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าใครอยากขาย ห้า บาท ทำไงดี เพราะว่าขายเด็กๆกำลังซื้ออาจจะไม่สูงมาก ก็แนะนำให้เปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ ไปใส่ถุงแกงแทน เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าใส่ถุงแกงต้นทุนมันจะลดเหลือเท่าไหร่ ต้นทุนทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าถุงแกงป้าคิดที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะ มันอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ป้าก็ไม่เคยนับนะคะ อันนี้กะกะเอา ต้นทุนสำหรับขนมปังหนึ่งแผ่นแพ็คใส่ถุงแกงนะคะ จะอยู่ที่ สองบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าเกิดว่าจะขายชิ้นละ ห้า บาทนะคะ แพ็คใส่ถุงแกงแล้วใส่กระดาษดอลลี่เพิ่มความมุ้งมิ้งด้วยเนี่ย เราจะได้กำไรชิ้นละ สองบาทสามสิบสาม สตางค์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครหาซื้อกระดาษดอลลี่ไม่ได้ หรือว่าไม่อยากใส่ หรือว่าอยากจะลดขยะลง เพราะว่ากระดาษดอลลี่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ ก็เอากระดาษดอลลี่ออกนะคะ ขาย ห้า บาทไม่ใส่กระดาษดอลลี่ เราก็จะได้กำไรเป็นชิ้นละ สองบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ทีนี้มาดูนะกรณีเราอยากเพิ่มยอดขายอยากเพิ่มกำไรค่ะ ให้ใช้เป็นขนมปังสองแผ่นประกบกันโดยใส่ไส้ฟิลลิ่งตรงกลางด้วย ฟิลลิ่งด้านในที่ใส่เป็นไส้แบบที่ป้าทานในคลิปนี้นะคะ ป้าชั่งแล้วได้ สิบ กรัมนะ ใครจะใส่มากใส่น้อยกว่านี้ก็คำนวณใหม่เองนะคะ ต้นทุนสำหรับขนมปังสองแผ่นประกบกันมีไส้ตรงกลาง แพ็คใส่กล่องพลาสติกนะคะ จะอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบสอง สตางค์ต่อกล่อง ถ้าเกิดว่าเราขาย สิบ บาทเนี่ย เราจะได้กำไรที่กล่องละ สี่บาทสิบแปด สตางค์ เห็นไหมคะว่าแทบจะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะ แค่ทาไส้ตรงกลางเพิ่มหน่อยนึงเนี่ย ได้กำไรเพิ่มขึ้นมาต่อชิ้นเยอะเหมือนกันนะ
มาดูอีก option หนึ่งค่ะ กรณีใช้ขนมปังสองแผ่นทา filling ตรงกลาง แล้วก็เพิ่มฝอยทองเข้าไปด้วย ต้นทุนมันจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบสอง สตางค์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราขาย สิบ บาทเนี่ย เราก็จะได้กำไรที่ สองบาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อชิ้น แต่โอ้โห มีฝอยทองด้วยเนี่ย ส่วนตัวป้านะ ป้าคิดว่ามันสามารถ up ราคาได้เป็น สิบสอง บาทหรือ สิบห้า บาทเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าขาย สิบสอง บาท เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อชิ้น ฝอยทองนี่ป้าซื้อมากิโลละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ จากร้านขนมแถวบ้าน แมคโครก็มีขายค่ะ แต่ราคาสูงกว่านี้ป้าจำราคาไม่ได้ ลองไปเดินเลือกซื้อดูนะคะ ต้นทุนที่ป้าคำนวณให้นะคะ อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใส่ไส้หนาบางไม่เท่ากัน ต้นทุนวัตถุดิบแตกต่างกัน และป้าเนี่ยคิดให้เฉพาะในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ค่าอื่นๆป้าไม่ได้รวมให้ในคลิปนะ อย่างเช่นพวกค่าแรง ค่าที่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ตรงไหนที่ไม่เห็นด้วยนะ สามารถแก้ไขคิดใหม่คำนวณใหม่เองได้เลยนะจ๊ะ เอาข้อมูลของป้าไว้เป็นไกด์ไลน์เฉยๆค่ะ ข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเอาต้นทุนของเรามาคิดเองนะ แซนด์วิชตัวนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำวันต่อวันค่ะ สามารถเก็บไว้ข้ามคืนได้เลย เพราะว่าหน้าที่เราใช้เนี่ยเป็น filling ซึ่งเขาไม่เสียง่าย มันจะไม่เหมือนพวกแซนด์วิชสดที่ใช้เป็นพวกมายองเนสโบโลน่าไส้กรอกอะไรพวกนี้ ซึ่งอันนั้นเขาจะเสียค่อนข้างง่าย เก็บวันสองวันเนี่ยยังได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่ายิ่งเก็บนานน่ะ ขนมปังเขาก็จะยิ่งแข็งขึ้น แล้วถ้าจะเก็บกี่วันอย่าลืมดูวันหมดอายุของขนมปังด้วยนะคะ อย่างสมมุติจะทำเย็นนี้เอาไว้ขายวันพรุ่งนี้อย่างนี้เนี่ย ก็แพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อย แล้วไม่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็นนะคะ สามารถวางไว้นอกตู้เย็นได้ เอาละค่ะ ป้าก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมที่ลงทุนไม่มาก แล้วก็ทำง่ายไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหน่อยนะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ